รัฐบาลเปิดศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัย รวบรวมข้อมูลและเรื่องร้องทุกข์จากประชาชน ขณะที่หลายหน่วยงานระดมสรรพกำลังเร่งให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้
วานนี้นายภราดร ปริศนานันทกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยนางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุล เลขาธิการนายกรัฐมนตรี และนายสิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ร่วมแถลงข่าวเปิดตัวศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัย หรือสปกช.จัดตั้งขึ้นเพื่อรวมข้อมูลจากทุกช่องทาง ทั้งเรื่องร้องทุกข์ของประชาชน และข้อมูลจากเพจข่าวสารของหน่วยงานรัฐ โดยเปิดหมายเลขประสานงาน 1784 และ 1111 เพื่อให้ประชาชนแจ้งเหตุได้โดยตรง จากนั้นศูนย์จะคัดกรองข้อมูลเป็น 2 ระดับ คือสีแดงสำหรับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วน และมีความเสี่ยงสูง ส่วนสีเหลืองสำหรับผู้ที่ยังพำนักอยู่ภายในบ้านเรือน แต่ขาดแคลนอาหาร น้ำดื่ม และสิ่งจำเป็น ซึ่งข้อมูลทั้งหมดจะถูกส่งต่อไปยังศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้า ซึ่งมีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นผู้บังคับการหลัก ทำหน้าที่ประสานการช่วยเหลือกับหน่วยงานราชการทุกภาคส่วน โดยนายสิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีย้ำว่า ขณะนี้มีข้อมูลจากหลายแหล่ง ทั้งที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการ สปกช.จะรวบรวมและจัดระบบข้อมูลทั้งหมดให้ชัดเจน ก่อนส่งต่อให้หน่วยงานในพื้นที่ เพื่อให้การช่วยเหลือแม่นยำและรวดเร็วที่สุด
ในการดำเนินการเนี่ยในส่วนพื้นที่ก็มีการดำเนินการปฏิบัติการแบบ on ground แบ่งเป็นในระดับหมู่บ้านในระดับตำบลในระดับจังหวัดอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่เราได้พบก็คือตอนนี้ข้อมูลมาจากหลากหลายช่องทางทั้งช่องทางที่เป็นทางการและช่องทางที่ไม่เป็นทางการหน้าที่ของศูนย์นี้คือการรวบรวมข้อมูลเหล่านั้นนะครับมาจัดเรียงนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความสับสน
ด้านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารจัดการน้ำในสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ได้ลงพื้นที่สำรวจสถานการณ์น้ำท่วมในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สั่งการเร่งระบายน้ำออกจากทะเลสาบสงขลาลงสู่อ่าวไทยให้เร็วที่สุด พร้อมย้ำว่าจะควบคุมสถานการณ์ด้วยตนเองจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย คาดว่าจะเริ่มคลี่คลายภายใน 3 วัน หากไม่มีฝนหนักซ้ำอีก เพราะระบบระบายน้ำกำลังทำงานอย่างเต็มที่
พี่น้องประชาชนที่ติดอยู่บ้านเรือนของตัวเองทางผมได้สั่งการผมกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับได้สั่งการหน่วยงานทหารนะครับผมได้ส่งการหน่วยงานที่เป็นของภาคพลเรือนทั้งหมดนะครับเราจะบูรณาการกันเราแบ่งโซน2โซนใช้เส้นทางรถไฟเป็นหลักคือโซนตะวันออกกับโซนตะวันตกเดี๋ยวเราจะมีจุดที่จะเอารถทหารรถกรมชลประทานรถปภเนี่ยครับไปตั้งแต่ละจุดแล้วก็ใช้เจ็ตสกีและเรือที่สามารถผ่านกระแสน้ำแรงได้ไปช่วยเหลือพวกท่านเดี๋ยวจะมีการประสานเรื่องพี่น้องที่แจ้งมาทั้งหมดนะครับเราจะทยอยเข้าไปส่งหน่วยงานที่เข้าไปช่วยนะครับ
นางสุภจีสุธรรมพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่า กรมการค้าภายในได้ดำเนินมาตรการเร่งด่วนโดยประสานศูนย์พักพิงเพื่อจัดส่งวัตถุดิบอาหารและของใช้จำเป็นสำหรับการประกอบอาหารให้เพียงพอต่อจำนวนผู้พักพิงประสานผู้ประกอบการและสมาคมไข่ไก่เพิ่มเติมสินค้าอุปโภคบริโภคจำเป็นเข้าสู่พื้นที่ที่มีความต้องการและพื้นที่ที่การขนส่งเข้าถึงยากรวมทั้งเตรียมจัดถุงยังชีพและเตรียมจัดงานธงฟ้าหลังน้ำลดขณะที่นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานยืนยันว่าภายหลังน้ำลดกระทรวงแรงงานจะเดินหน้าฟื้นฟูอาชีพผ่านการจ้างงานเร่งด่วนจัดหางานตำแหน่งว่างตั้งศูนย์ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าพาหนะและเครื่องจักรกลทางการเกษตรนอกจากนี้สำนักงานประกันสังคมยังพร้อมช่วยเหลือผู้ประกันตนที่ไม่สามารถทำงานได้จากเหตุสุดวิสัยโดยจ่ายเงินทดแทนว่างงาน50%ของค่าจ้างรายวันไม่เกิน180วัน ทั้งนี้กรมชลประทานรายงานว่าปริมาณน้ำจากอำเภอสะเดาได้ไหลมาถึงกลางเมืองอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วซึ่งระดับน้ำสูงสุดผ่านพ้นไปจากนี้ระดับน้ำจะทรงตัวและเริ่มลดลงชั่วโมงละ1เซนติเมตรโดยกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์วันนี้จะยังมีฝนตกต่อเนื่องแต่ปริมาณฝนไม่มากเท่าสัปดาห์ที่ผ่านมาหากไม่มีฝนตกหนักในลุ่มน้ำอู่ตะเภาคาดว่าระดับน้ำในเทศบาลนครหาดใหญ่จะเข้าสู่ระดับตลิ่งวันพรุ่งนี้พร้อมคาดการณ์สถานการณ์อุทกภัยจะเข้าสู่ภาวะปกติภายใน1สัปดาห์ปุริมพัฒน์สอนการรายงาน